พ่อของลูกเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีในมณฑลสัวเถาประเทศจีนเดินทางมาประเทศไทยเมื่ออายุ18ปีในระยะแรกทำงานกับญาติต่อมาได้ทำงานกับบริษัเทเตชัยบูร์โดยทำงานทั่วไปต่อมาได้รับมอบหมายทำหน้าที่ผู้จัดการโรงงานสุรา แล้วก็ได้ย้ายไปทำงานในหลายจังหวัดเป็นผู้จัดการนี่ยก็จะต้องเพิ่มยอดขายไปเรื่อยๆแหละ<อ>ย้ายไปหลายจังหวัดเช่นกาญจนบุรีลบบุรีกำแพงเพชรนนทบุรีพ่อลาออกจากงานเมื่ออายุหกสิบปีแต่ก็ยังคงทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทมาโดยตลอดอพ่อเป็นคนดีสื่อสัตย์ขยันเช่ยเหรียญาติมิตรเป็นจำนวนมาก การปกครองในครอบครัวพ่อจะเป็นหลักอย่างสำคัญพ่อมีลูกเจ็ดคนชายสี่หญิงสามลูกชายคนโตคือนายสว่างเป็นคนเรียบร้อยเชื่อฟังพ่อแม่แต่เป็นคนขี้งอนขี้ใจน้อยน้องชายของลูกคือคนคนนี้นะเรียนจบปวสสาขาไฟฟ้า ได้ไปทํางานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จังหวัดเชียงใหม่ไปทํางานได้เพียงยี่สิบเอวันก็ตกซอยฟ้าเลือดข้างในสมองเสียชีวิตเดออายุเพียงยี่สิบห้าปีเมื่อปีพศสอง4ห้าสองสี่ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีใครในครอบครัวเข้าใจเรื่องการทําบุญจึงมไม่เด้ทำบุญนุษอะไราอุทิศให้บิตเพียงการไปไหว้ตามเทศกาลเท่านั้นพอ่อ เป็นคนดูแลรักษาสุขภาพดีออกกำลังกายสม่ำเสมองดเว้นอาหารที่อาจจะก่อให้เกิดโทษกับร่างกายเช่นของปิ้งของย่างเครื่องในสัตว์ปีกพ่อมีร่างกายแข็งแรงไม่เคยมีอาการปวดเมื่อยเลยแม้จะเป็นโรคเบาหวานแต่ก็ควบคุมได้โดยระมัดระวังเรื่องการทานอาหารพ่อบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่จะเชื่อเรื่องการช่วยเหลือคนแล้วก็มีความคิดว่าช่วยเหลือคนก็ได้บุญแล้วเมื่อลูกชวนทําบุญพ่อก็จะเฉยๆแต่ก็ไม่ขัดขวางเมื่อลูกกับแม่และหลานจะไปวัดทําบุญในระยะสามสี่ปีที่ผ่านมานี้พ่อจะไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกวันอาทิตย์คุยกันบ้างเล่นไพนะ่นกกระจอกบ้างเ<อ>งินที่ได้จากการเล่นไพ่จะเอาไปซื้ออาหารทานด้วยกัน พอบอกว่าอยู่ที่บ้านทุกวันเนะบือ่อเนี่ยถ้าไม่มีที่พึ่งเนี่ยทางใจที่ยึดที่เกาะไม่มีความรู้ตรงนี้ก็จะเล่นไพ่นกกระจอ,อกฆ่าเวลากันไปเนี่ยเพื่อคอยวันสุดท้ายเมื่อพ่อยังแข็งแรงดีก่อนทานอาหารเย็นจะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆ็ก,กวันละหนึ่งแก้วเป็นประจำเขาเป็นผู้จัดการเนี่ยสนับสนุนเพิ่มยอดขายเหล้าแล้วก็ตัวเองจะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆวันละหนึ่งแกว้วก็ไม่ทราบว่าเล็กขนาดไหนนะ เมื่อเดือนกันยายน2545หมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดแต่อาการยังคงปกติดีจนกระทั่งเดือนตุกาคม2545ก็เริ่มมีอาการไอเมื่อกินยาแล้วอาการก็ดีขึ้นต่อมาวันที่5มกราคม2546สุพิบาลที่ต้นเดือนพ่อมีอาการปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะข้างในกระเพาะปัสสาวะไม่มีแรง แล้วลูกก็รีบพาไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าเข้าห้องฉุกเฉินพอสถางการนีห้หมอประจำที่เคยรักษามาทำการรักษาให้จึงให้นอนคอยหมอในห้องฉุกเฉินโดยมีพี่สาวของลูกก็อยู่กับพ่อส่วนลูกออกมาคอยหมอด้านนอกพ่อพูดกับพี่สาวว่าโรคมะเร็งนะ่ะรักษาไม่หายหรอกบอกให้หมอฉีดยาให้ไปเลยอย่าให้ทรมานอ๋อี่ก็เป็นความเข้าใจผิด สมัครใจตายนะโดยไม่รู้เรื่องปรโลกเลยนะเพราะไม่เชื่อต่อมาพ่อมีเหงื่อออกมากจนผิดปกติทั้งๆท,ที่พ่อเป็นคนขี้หนาวแต่ไม่มีใครใเฉลียวใจลูกก็บอกกับพ่อว,ว่าจะกลับบ้านไปเอาของใช้เพื่อมาเฝ้าใข้พ่อไปยักหน้าแล้วก็โบกมือให้ไป มีแต่เพียงแม่และพี่สาวอยู่กับพ่อที่โรงพยาบาลเมื่อกลับมาถึงบ้านพี่สาวก็โทรมาแจ้งว่าพ่อการแย่แล้วให้รีบไปโรงพยาบาลแต่ลูกไปไม่ทันพ่อก็เสียชีวิตลงอายุได้82ปี13วันแม่เราว่าพ่อบอกว่าง่วงมากแล้วก็หลับไปตั้งแต่ทราบว่าพ่อป่วยลูกพยายามพูดถึงเรื่องบุญ แต่ไม่บ่อยนะเพราะพ่อยังไม่รับแล้วก็รู้สึกลำคาญเกร,รงว่าพ่อจะใจขุนโมโหตั้งใจไปอีกระยะหนึ่งค่อยพูดใหม่ก็นั้นก็เป็นเรื่องบุญยาวเหยียดเลยว่าทำบุญอะไรบ้างก็มีคำถามว่าพ่อตายแล้วไปในมีกตินิมิตเป็นอย่างไรได้รับบุญไหมระหว่างที่บำเพ็ญกุศลนะ่ะ คิดว่าพ่อมาอยู่แถวๆนั้นก็นได้บอกพ่อลูกก็เลยบอกพ่อห้นึกถึงบุญที่ทําไว้แล้วให้ไปวัดพระธรรมกายพ่อได้ฝากปัจจัยทําบุญพระตาหารและบูชาเจดีย์แนะนำให้พ่อไปอนุโมทนาบุญพ่อเขาจาัยไหมคะตอนเป็นมนุษย์ยังไม่ค่อยจะเข้าใจตายแล้วจะเข้าใจหรือเปล่านะ้าเนี่ยพ่อได้บุญจากการทาบุญตามประเพณีจีนทากรงแต็กซ,ซึ่งทําโดยพระจีนหรือเปล่าคะที่บ้านยังมีถือเรื่องไหว้ในเทศกาลต่างๆเป็นสำคัญพ่อได้รับหรือไม่ น้องชายตายแล้วไปอยู่ไหนก็าทำกรรมอะไรไว้จึงมีจึงเสียชีวิตในลักษณะนี้อ่ะประมาเลยครับพ่อตายแล้วด้วยอาการเหมือนง่วงมากๆแล้วก็หลับไปบจากมะเร็งโลบปอดง่วงแล้วหลับไปพอหลับไปก็ถอดกายเลยเพราะว่าหมดอายุไขแล้วเนะี่ย แล้วก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันเจ้าหน้าที่ก็พาไปยม,มโลกพอครบเจ็ดวันแล้ว <_ S 2> <อ> <meal> เพราะว่ามีทั้งบุญและบาปไปถึงตรงนั้นนะ่ะกลัวมากกลัวจริงๆเลยบ,บาปที่หนักก็คือเป็นผู้จัดการสุราและดื่มสุราเป็นอาจิน,นกรมรมบ,บุญก็ทำแบบสงเคราะห์โลกแล้วก็ไม่เชื่อ เรื่องนรกกับสวรรค์เมื่ออยู่ตอนหน้าพญายมราชกลัวมากอกสั่นขวัญแขวนตัวสัน่นเราเห็นภาพติดตัวกระทำอจชินกรรมในมนุษย์ใจเลยเศร้าหมองมากเห็นภาพตอนเป็นมนุษย์ว่าตัวนั้นไม่เชื่อเรื่องบุนเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์แต่ตอนนี้เชื่อแล้วแต่มันก็สายเกินไป ใจเลยเศร้าหมองมากเลยแวบจากตรงนั้นไปสู่มหานรกขุม,มา้าแวบมีร่างกายใหม่ที่ขนาดใหญ่เป็นภูเขาย่อมย่อมตัวดำอยู่ในหลุมเหล็กดำ้อน้อนที่มีน้ำกรดร้อนแรง ไหลออกมาจากปากที่อาเจียนออกมาท่วมตัวและก็สำลักอยู่ในนั้นมีความทุกข์ทรมานมากอาเจียนนั้นก็ไหลเป็นทานน้ำกรดเหมือนลาวาที่ออกมาจากภูเขาไฟแต่ทานน้ำกรดนี้ไหลออกมาจากหลุมเหล็กดำแล้วนายในริาบาลก็ตักน้ำนั้นใส่ปาก รอกสัตว์นรกตัวอื่นต่อไปที่มีกรรมเกี่ยวกับดื่มสุราแบ่งปันการทรมานไปยังสัตว์นรกอื่นจะต้องถูกทรมานอย่างนี้อีกยาวนานเป็นกับหเห็นไหมไอ้ความไม่รู้เนี่ยรวยก็รวยชาติเดียวยิ่งใครรวยด้วยอย่างนี้ด้วยเน,นีน้ำเมานี่นะรวยชาติเดียวแหละ จะไปทำบุญยังไงก็ทำไปเถอะบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนี่ถ้าผู้จัดการก็จะอยู่ในหลุมเหล็กดำถ้าเจ้าของนี่อือีกเรื่องหนึง่งแล้วก็คอ่คอยวาดมาให้ดูก็แล้วกันเมื่อมีชีวิตอยู่พ่อเขาไม่ค็จะเชื่อ,อเรื่องบุญบาปตายไปแล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจแล้วก็ไม่มีโอกาสอนุโมทนาเพะเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวลงไปยมโลก แล้วเนี่ยอยู่ตอนหน้าพญายมราชเห็นภาพที่ปรากฏบนจอนใจเศร้าหมองมากหมดโอกาสรับบุญเพราะแวบไปในมหานรกสกกด<า>เรบนี่ไม่รู้จะว่ายังไงพ่อยังรับบุญไม่ได้นะลูกนะไม่ว่าจากใครไม่ว่าด,ด้วยวิธีการใด จะทำกองเต็กเดยพระจีนหรือลูกๆผมมีชีวิตอุทิศไปให้เราไปอยู่ในมหานรกแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วส่วนน้องชายที่ตายแล้วบนเวียนอยู่เจ็ดวันหลังแยกตกจากเสาไฟฟ้ากลับไปบ้านแล้วก็กลับพอครบเจ็ดวันก็กลับไปที่เดิมตรงที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาไปยมโลก เห็นภาพของตัวตอนเป็นหนุ่มในชาตินี้เนี่ยกินเหล้าเียวพูยิงเลยถูกเจ้าหน้าที่พาไปลงทัน<อ>แต่นี่โดยอยู่ในยมโลกนะครับคนตรแห่งโดยถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนแต่เนื่องจากเป็นบาปไม่มากเหมือนพ่อก็เลยรับบุญได้อ๋อครับอีกไิ่นานก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็จะตกจากที่สูงตายอีกหลายร้อยชาติ ยกเว้นว่าชาติใดชาติหนึ่งเจอกระยานมิตรได้สร้างบุญใหญ่ปฏิบัติธรรมกรถึงธรรมกายก็จะพ้นกรรมนี้ได้ไม่อย่างนั้นก็ต้องใช้ไปจิงกว่าจะหมดกรรม<อ>ถ้าจะหากจะตัดวิบากกรรมก็ต้องเข้าถึงธรรมกายเพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนรถด,ด่วนขบวนสุดท้ายนี่ถ้าใครพลาดอัตรออันตรายเฉยเดียวเลย วิบากกรรมในอดีตเคยฆ่าคนโดยผลักตกลงไปในเหว oh. เรื่องก็มีอยู่ว่าตัวมีแฟนสาวซึ่งรักกันมากแต่ต่อมาภายหลังเนี่ยแฟนสาวไปปันใจให้ชายอื่น oh. ตัวก็เลยแค้นหลอกล่อให้แฟนสาวขึ้นภูเขาไปด้ยวยกันแล้วผลักเธอตกลงไปจากหน้าผาตาย ละจากชาตินั้นไปก็ไปตกนรกรแล้วก็คืนมาใช้กรรมในเมืองมนุษย์โดยตกจากที่สูงตายแล้วก็จะต้องใช้กรรมกันไปอย่างนี้ไปอีกหลายร้อยชาติทเดียวเลย,ยลูกหลานต้องทําบุญให้มากๆที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแล้วปฏิบัติทําให้เข้าถึงธรรมกายอย่างเดียวเท่านั้นแหละจึงจะไปช่วยโดยวิธีพิเศษได้ครับวิธีอื่นไม่มีทางจะ เพียรพยายามต่อไปนะลูกนะจะเพิ่งไปท้อใจจะเพิ่งไปหมองใจรักพ่อรักน้องก็ต้องรักให้มันถูกวิธีทำใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้มันใสนึกถึงบุญปฏิบัติทำไปโดยเฉพาะคืนนี้เนี่ยวิสาขาบูชานั่งมันทั้งคืนไปเลยให้เขาถึงธรรมกายให้ได้ ก็จะได้ไปช่วยได้